เกษตรต้อมนะครับ วันนี้ก็ตื่นเช้ามา เอ่อ ดูคอมพิวเตอร์นิดนึง เพราะว่าหัดเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วก็ แล้วก็พอดูได้สักพักมันก็จะเกิดอาการเครียดๆใช่ไหมหัวตึงๆสำหรับใครเคยอ่านหนังสือบ่อยๆนะ ก็ มาลองทฤษฎีครับ ทฤษฎีใหม่ของตัวเองว่าเออมันโอเคไหม ก็ปรากฏว่า ลองมา สามสี่ รอบละ นี่รอบที่ เท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่รอบมั้ง อ่า โอเค ตัวนี้ก็ รู้สึกว่า ใกล้เคียงกับความว่าใช้ได้แล้วนะ สำหรับการตัดกระจก การ ใส่ขอบแบบนี้นะ ซึ่งผมดูมาจากทริคของฝรั่ง แล้วก็ลองมาใช้แบบ เอ่อ ใช้ของที่มันพื้นๆทำอะครับ ก็ใช้ตั้งแต่นี่ ขวดใส่ทรายเอามาวาง แล้วก็ ใช้ กระจกเพื่อเอามาตั้งฉากอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มีพื้น ก็หาของง่ายๆใช้นะ ในที่สุดก็โอเคแล้วสำหรับทฤษฎี แล้วก็ นอกจาก จะทำได้ สวยขึ้น ยังมีความเที่ยงตรง แล้วก็ ใช้อุปกรณ์น้อยลง แล้วก็ทำได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ ก็มีทริคมากมายเลยที่ต้องใช้ ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ สำหรับการตัดกระจกผมก็รู้วิธีแล้ว การใส่ copper foil ครอบขอบนี้ให้มันแบบ มัน เนี่ยห่างแค่มิลเดียวนะ ข้างๆเนี่ย ก็โอเคแล้วนะ แล้วก็ เหลืออย่างเดียวคือการย้อมสี ย้อมสี copper foil ให้มันเป็นสีดำ ซึ่ง ฟอยล์ของที่ ขายใน Lazada เนี่ย มันไม่มีพื้นหลังสีดำครับ ไม่เหมือนของฝรั่งนะ ถ้าเป็นของฝรั่งนี่มันเป็นหลังสีดำแล้วเรา เราลมดำอ่ะ เหมือนกับลมดำพระครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเลย ทั้งหมดเลย ซึ่งเป็นข้อจำกัดที่ผมไม่สามารถแก้ไขได้นะ มันมาจากวัตถุดิบ ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับตรงนี้นะ ส่วนอัตราส่วนตรงนี้เนี่ย สามารถเอาไว้ปลูกต้นไม้ได้ แต่ว่า ถ้าอยากจะเอาไป จุดไฟเทียนหอมแบบเนี้ย ตรงสามเหลี่ยมด้านเท่าตรงนี้ก็ต้องให้มันยาวขึ้นครับ เพื่อจะให้มันมีความเอียงแบบนี้นะ เอียงแบบนี้ เพื่อจะให้ ไอความร้อนของเทียนเนี่ยมันอยู่ได้ อันนี้ก็ต้องดีไซน์เอาครับว่าชอบแบบไหน ซึ่งผมชอบแบบเล็กๆแบบนี้นะ ดูแล้วสวยดี แล้วก็ไปวางที่ไหนก็ไม่ค่อยเกะกะ โอเค สวัสดีครับ